กิจ IDT ในเกม Kartrider Rush ก็ วันนี้ตัวละครผมถึงเลเวล 25 แล้ว แล้วก็มีกิจกรรมหนึ่ง ก็เป็นภารกิจท้าทาย คือเมื่อเลเวลถึง 25 เนี่ย ก็คือจะได้รับรถ ไวโอเลตเมทีออร์ ก็เดี๋ยว ผมได้ละ คราวนี้ เดี๋ยวจะลองไป ขับดูว่า ความรู้สึกในการขับเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนักแข่งก่อนนะ เอ้ย เปลี่ยนชุดก่อนนะ รู้สึกมันไม่ฟิ้งเลย ไม่ฟุ้งฟิ้งเลย ใส่ชุดนี้ดีกว่า นี่ชุดเดิมที่เคยใส่ โอเค เดี๋ยวผมเอาไปลงแรงค์ก่อนเลยดีกว่านะ ตอนนี้ผมเล่นขึ้นมาอยู่ที่แรงค์โปร1ละ ก็เดี๋ยวจะไปลงเดี่ยวก่อนว่า จะ work ไหม สนามสตรีมฟังแอโรโดมครับ เสียงนกเพราะมากแถวนี้ เอาละผมยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน 2 3 4 อัตราการเร่งโอเคนะ พลังชาร์จ ก็ ยังไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าวันนี้ผมเล่นรถแพนด้าไปอะชาร์จไนตัสเร็วมาก เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง รถผมยังไม่ได้แต่งอะไรนะ อาจจะยังสู้เขาไม่ได้ เดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆก่อนดูว่า อัตราการเร่งโอเคไหม แต่ว่าเข้าโค้งนี่ค่อนข้างโอเคนะ กว่าที่ผ่านมา เร่งแล้วครับ เดี๋ยวเราลงไปแล้วกดไนตัสเลย โอเคนะ การเข้าโค้งผมว่าหนึบอยู่พอสมควรคันนี้ ยังอยู่ที่2อยู่ โอ้ชนกระเด็นเลย ผมว่าอัตราการเร่งโอเคอยู่ เข้าโค้งหนึบ เฮ้ยโอ้โห คันหน้าที่เขาแซงเราไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นไวโอเลตเหมือนกัน เนี่ยครับ อันนี้เขาน่าจะแต่งมาแล้วนะ เนี่ยครับ อัตราการเร่งเขาเร็วกว่าเราเยอะเลยสองคันเนี่ย อัตราการเร่งของเราอยู่ช่วงกลางๆนะ โอเค ผมว่าค่อนข้างโอเคครับรถคันนี้ พัฒนาต่อไปได้ ความรู้สึกยังให้ความรู้สึกดีกว่าสตอมอยู่นะ โอเคซัดกันเลย อาจจะโดนฉีกช่วงนี้แหละผม พยายามให้มีบูทเยอะๆนะ โอเคเรียบร้อยครับ ชนะ ก็ในความรู้สึกส่วนตัวผมยังเห็นว่า Violet อะไรนะ Meteor เนี่ย ก็ค่อนข้างโอเคนะความเร็วเฉลี่ย208กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ ถ้าอัพนี่น่าจะ ดีกว่า Storm เนื่องจากว่า Storm เนี่ย มันจะมีความเบาอยู่เวลาเข้าโค้งเนี่ยจะ ปัดง่ายมาก เดี๋ยวผมไปดู detail รถก่อนแล้วกันเทียบกับ Storm เดี๋ยวลองดูกัน ถ้ายังโอเคกว่าผมว่าผมจะพัฒนาคันนี้แล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวดูนะเนี่ยความเร็วอัตราความเร็ว การ drift 696เร่งความเร็ว669ทางโค้ง671เดี๋ยวดูนะ เนี่ย drift โอ้โหต่างกันเห็นชัดเจนนะเนื่องจากว่า Storm เนี่ยผมอัพมาแล้วด้วยนะเนี่ย Storm ผมอัพเต็มเลยนะ เนี่ย แต่ยังไม่เท่ากับ ไวโอเลตนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่น แรงยาวๆใช้ ไวโอเลตเล่นแล้วกัน ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยสวยมากนะ เนี่ยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึก โอเคก็ จบไปแล้วนะครับกับการเล่นลงแรงครั้งแรกกับรถ ไวโอเลต เมทีออร์ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับครับผมสวัสดีครับ